สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภ กับปู่ลานตมเนาะครับเนาะอ้ายบุญมีผีลานตมนะครับเพิ่นจะเขียนเลขให้ตัวใดเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ก็ไปตามต่อตัวเลขโชคลาภกับอ้ายบุญมีนำกันเด้อครับเด้อให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อ ว่าอ้ายบุญมีผีลานตมเพิ่นจะเขียนให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคมาเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
อาจารย์เพิ่นนี่บ่
แม่ขอ
ขออาจารย์นี่บ่
นะคะท่านผู้ชมนะคะกะ
ครับ
ที่แรกแม่ก็ว่าสิบ่มาดอกว่าฝันถึงฝันฮอดพอดีเก็บตังไปพอดีค่ะท่านผู้ชม
นึกว่าสิบ่มาเด้นี่
ก็เลยว่าแม่สิไปอยู่บ่สงสัยแม่ก็อาจจะคิดอยู่ ว่าถ้าเกิดว่าเจ๊ตังมาสิส่วนบ่แม่นคิดว่าสิส่วน
เอาจอมๆเด้เนาะ
ครับ
มาอยู่บ่เนาะ
ขณะเพิ่นได้เงินแสนเงินล้านก็มองหันล่ะครับ
เนาะแม่ พอดีแม่เพิ่นฝันนะคะท่านผู้ชมก็เลยว่าเอ้า มาส่องโชคลาภนำกันนะคะ บ่แน่เด้อผู้ล้านตกเพิ่นฝันเห็นอาจจะมีโชคเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคะส่องนำกันนะคะ
อ่ะสาธุอ้ายบุญมี
ลูกแล้วบอกคุณแม่
รูปแล้ว
โอ้ เป็นตาดังอยู่อันนี้ บึ้มบึ้มเลย
ซื้อใด นี่แม่จะซื้อนี่เห็นบ่คนออก
เห็นบ่ครับ
เห็นละ
เป็นตัวเดียวกับผมเห็นบ่
นี่นี่ นี่
ตัวเดียวกันบ่ครับ
เมื่อกี้นี่คือเลขสามเมื่อกี้นี่คือเลขห้าเอาไอ้มึงนี่บอกชัดๆนี่เลยสองตัวนี่
อยู่ไสแม่ โอ้
เห็นปะ เลขห้านะจิต
ลูกก็บ่ทันได้เห็นแล้ว
ขึ้นอีกก็ไหน
แม่แห้ง
อ่ะซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
ขึ้นแม่ไหนวะ ขอดิ
เอาแป้งใส่แล้วเนาะแม่เนาะ
ถ้าลูก อ่าลูกสร้างลูกมาขอจาก ปู
ส่วนมากผู้ใดมาขอก็มาลูบแต่หมองนี้เนาะ
เราก็มองเพิ่นสิให้คือ
หมองเพิ่นให้คือหมองนี้หมองเดียวบ่คือจังไดเนาะแต่ว่าส่วนมากหักเลขเขาออกหมองนี้อีหลีเด้ บางคนก็ถามว่าเอ้าคือบ่ทายหมองอื่นให้เบิ่งแหน่ เฮาผัดทายหมองที่ว่าเพิ่นได้ตัวเลขจากหมองนี้แหม
ก็ยังเกตสามนี่ล่ะ
เอาหางธูปซี้ให้เบิ่งแหน่คุณแม่
จะเห็นปะ เกตสามเนี่ยไอ้
นี่หางธูปไหม พี่ทางพี่
ไอ้บนถ้ำเห็นตัวไหน
ผมบอกครับ
เอาหางแดงๆซี้เบิ่งแหน่แม่
ครับ นี่
สามห้าเจ็ดครับ
นั่นแหละนี่เกตใช่ไหม นี่สาม
ผมเห็นสามห้าเจ็ด
เกตนี่สาม ตัวนี้ก็คือสาม
ซอยกันเบิ่งด้วยครับเด้อ
สาม
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดต่างเห็น
นี่แม่นวันนี้เนาะ
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดต่างเห็น
ผมว่าสามห้าเจ็ด ผมเห็นอยู่ข้างบน
เออ
ผมเห็นอยู่ข้างบน
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสามตัวนี้นี่สามตัวนี้เป็นห้า
แหลกไปนะ โอ้ยเลขถูกก็มาแล้วครับสามมาแล้วเลขถูกตัวแรก
บ่
ถามหาเกตดีดิ
เพิ่นจะเขียนให้ คือกันนั่นแหละ
ถามหาเกตเด้อ
อ๋อแม่เห็นสามห้าเจ็ดบ่
อืม
แม่แม่ก็เห็นคือผมอยู่กับสั
นี่เด้นี่เด้
ครับ
นี่เลขสามนี่เลขห้า
เอาสมุดมาเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเนี่ย
นี่เลขเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เลขถูกตัวแรกก็เป็นเลขสาม
นี่บ่ทันได้เบิ่งถูกพี่น้องแม่จะไหนเห็นไอ้สามห้าเจ็ดบ่แม่
แม่นแม่ ค่ะ
เห็นตัวเดียวกันบ่กับบุญธรรม
สามห้าเจ็ด ข้างล่างเห็นหนึ่งสี่ว่ะ นี่ไหม ตัวนี้หนึ่งนี่สี่
ค่ะ อ๋อเห็นหนึ่งสี่ ไปเบิ่งไมค์ก่อนนะคะท่านผู้ชม
นี่เด้นี่เราบอกแล้ว
อันอันอันผู้อันเพิ่นถึกหลายๆอันอยู่บ้านโพนสว่างน่ะเพิ่นลูบจังซี่บ่แม่ เพิ่นเอาแป้งใส่หลายแท้บ่ ลูบของนี่บ่
ตรงนี้ละบ้านอันนี้บ้านน้าบักเขือของเจหนิง
ค่ะ อ๋อบ้านน้ำมะเขือ
เจหนิงห้อยห้อยมือเจหนิงนะ
แล้วลูบเอาแป้งใส่หลายแม่นบ่
ว้ายกองมันไง
โอ
อันนี้พ่อ้หาจะใส่หลายเพิ่นก็บอกเลยล่ะ
โอ้เห็นเลขเจ็ดอีหลีห้ากับเจ็ดอีหลีแหม
สามห้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วข้างล่างสิบสี่แล้วตัวห้ามค่ะสิบสี่ เห็นบ่เรียกตัง นี่
ใช่แม่
เลขหนึ่งนี่เลขสี่เห็นบ่ชัดบ่
อ๋อค่ะ
นี่เลขสาม
เห็นแต่เลขหนึ่ง
นี่เลขเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าศูนย์
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดบ่เห็นอันชัดคือคุณแม่ดอก แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้ว
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ข้างล่างข้างบน
ข้างล่าง สามห้าเจ็ด
แต่ว่าหาเจ็ดนี่เห็นอยู่ค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้ว
เจ็ดสามห้าสามห้าเจ็ดนี่แหละคือเราไปแล้วมั้ย
มันก็ แต่ว่าก็สิตัวเดียวกันแล้วที่แรกแอดแอดเห็นสามหาหนึ่งเนาะหนึ่ง
อืม
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันได้บ่านี่
ผมเนี่ยไปแบบแรกผมก็เห็นเลยสามห้าเจ็ดเลยไหม
เนาะแม่เนาะ
แม่นนั่นเลขสาม
โอ้ค่ะท่านผู้ชม แม่บอกว่าเห็นเลขล่างนี่คือหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ชัดขนาดเลย
แม่นบอกหนูคือบ่เห็นเนาะหนึ่งสี่
ค่ะ นี่เด้หนึ่งสี่เจ้า บ่เห็นอะไรนี่เลขหนึ่งนี่เลขสี่
อ๋อครับครับ
นี่เลขสามนี่เลขห้า
อืม
ครับ
นี่เป็นเลขเจ็ดคือตัว L นี่
มันเป็นไหนสองตัวล่างมาครับหนึ่งสี่
คือตัว L นี่ไหม อันนั้นสามห้าเจ็ด
แต่ว่าหาเจ็ดเนี่ยลูกเห็นชัดแม่
เออหนึ่งเลขสามขึ้นมาก่อนแล้วก็ห้าแล้วก็เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งสี่
ค่ะ
หนึ่งสี่นี่ชัดชัดเลย
ว่าแม่ไปเบิ่งเลขทูปไปดูบัดนี้ท่านผู้ชม
ไม่เมื่อไหร่บอก สามเจ็ด
ฮะ
โอ้เห็นตัวเดียวกันเนี่ยปู
สามเจ็ด
เอาเลขอีหยังไปเบิ่งกันดูบัดนี้
เอาตะปูคนหายเนาะ
ให้ตัวใดแม่
ครับ
สามเจ็ดแล้วแต่ว่าตัวสามมาท่านได้เห็น
เอา เอาอีหลีบ่แม่
ค่ะ
ป๊าดคือตัวตรงกันแท้บัดนี้
อันนี้ก็สามเนาะ
ป๊าดคือเหลือเสือแท้
ครับ
สามเจ็ดห้าจ้า
แม่นบ่แม่ไหน
สาธุปูมันเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อ
อุ้ยเฮาบ่ทันได้มาเบิ่งได้เมื่อกี้นี่เนาะ
จ้า
มันเป็นความบังเอิญบ่คืออีหยังก็บ่รู้เด้
เอาเพิ่นบอกเนาะเพิ่นก็ยังไม่ถูกมันก็สิจับใส่ตัว
หาตัวที่สามเป็นเด็กหามันบอกตัวเดียวกันเลย
ป๊าดท่านผู้ชม
เลขศูนย์กับเลขหยังอ่ะ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อ
เลขสอง แม่นบ่
ศูนย์แม่
ศูนย์บ่
เดี๋ยวเด้อ
น้องมันใหม่ท่านในลง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเขาอนุญาตจักหน่อยขึ้น
ไปไหนเห็นบนเป็นตัวใดก็ครับ
สามเจ็ดศูนย์
อยู่อยู่จอมปลวกเฮานี่ไหมครับ
จอมปลวกบ่
ครับ
เห็นสามขึ้นก้อนสามแล้วก็มาหาก็มาเจ็ด
สามห้าเจ็ดนะครับเนาะ
แล้วก็หนึ่งสี่
ป๊าดคือตัวเดียวกัน
นั่นดีงามค่ะเด้เลย
พี่น้องเลขถูก
บ่ต้องอ่ำแล้วเว้าก็กล้าเอิ้นน่ะ
ครับ
มีคนก็เจ้ามาอ่ำเฮามาเอาก็เจ้าบ่เว้าให้ฟังซ้ำ
เขาเจ้าบ่อยากบอกเนาะ
อืม
ข้างล่างหนึ่งสี่สองตัวหนึ่งสี่ครับ
เพิ่น เพิ่นก็โพดภายเนาะ
ปูเพิ่นจะบ่แพงดอกไอ้
เราต้อง
บ่แพงดอก
บุญมีครับ
เราต้องแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
กู อืม
ป๊าดค่ะท่านผู้ชม ถ้าแม่นผู้ใดอั่นเฮาถ้าแม่นว่าไลฟ์สดนี่จัดห้าน้อยเดี๋ยวนี้
เนาะ
แม่น บอกแฟนคลับจัดห้าน้อยแล้ว แต่ว่า อันนี้เฮาก็มาเฮาบ่ได้อันนี้เนาะ
สาม สาม
ผมก็เห็นชัดเด้ตัวใหญ่เด้ผมเห็นน่ะ
นั่นเดี๋ยวสาม
สามห้าเจ็ด
สามเจ็ด
อยู่ข้างบนนะไหมครับ
พี่น้องค่ะอันนี้เป็นเลขธูปซึ่งบ่ทันได้เบิ่งได้ที่แรก
สามหางเกตน่ะ
เนาะแม่เนาะ
เห็นชัดแล้ว
คือที่แรกนั้นยังบ่ทันได้เบิ่งนะคะ เพราะว่า
สามเจ็ดศูนย์บ่
แม่น
<laughs> ก็มาตัวเดียวซื้อสองตัวก็ได้
เนาะ สามเจ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เด้
ตัดเอาครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์
มันศูนย์มากกับแม่นของเพิ่นล่ะ
ครับ ครับ
เนาะ
อืม
แม่นความแม่นแม่ นะคะ
แม่นตัวเนาะ
โอ้หนูก็มักเลขแต่บานงวดบางหันหนูซื้อเถอะเด้อศูนย์เจ็ด
เพิ่นสิมาใหม่ละมั้งนี่
ฮะ
เพิ่นสิให้ตัวนี้ละมั้งงวดนี้ล่ะ คันบ่ออก ก็สิบ่ออกอยู่บ่ก็สิบ่ออกอยู่บ่
ค่ะ
ซื้อสองอัน แต่เพิ่นก็บอกสองอย่างเนาะ
ค่ะ
สามห้าเจ็ดกับหนึ่งสี่เด้อ
สามห้าเจ็ด
เอาตัวนี้เนาะครับเนาะ
อ่ะ
เลขที่กัน
โอ้ยงามเนาะ
เนาะ
เลขเพิ่นให้ตัวเดียวกันอีที
ไอ้ตัวเดียวออกจากวันเพิ่นแม่นเฮาสิแม่นเฮาสิอันขอน้ำเพิ่นอยู่จอมปลวกแล้วอยู่โพนปลวกของเพิ่นนี่โพนศักดิ์สิทธิ์นี่
ครับ
เพิ่นก็ให้ไปใส่ธูปคือเก่า
ครับ
คันเพิ่นสิให้
เออคันเพิ่นสิให้เด้เพิ่นก็ต้องออกไปหาธูปคือเก่า
โอ้ย ตรงกับแม่นายอยากมากตรงกับความฝันอยู่เพิ่นให้เลขตัวเดียวกัน
เขาว่าเจ้าสิบ่มาเด้
ครับ
เขาจนบ่บ่อยากแก้
ค่ะแม่
เจ้ามาโอ้ยคิดพอแล้วบ่ขึ้นว่าซั่น
นั่งไปนั่งมากก็บ่ได้ว่ามาหรอกขึ้นพ่อเนาะบัดนี้เนาะ ค่ะ
บอกว่าว่าเจ้าสิมาดอกมันจ่อแล้ว
บ่แม่นเพิ่นเอิ้นให้พามาบ่เนาะบาดนี้
จ้ะ
ก็บ่แน่เด้เนาะแม่เนาะ นะคะท่านผู้ชม
มันกินน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วเพิ่นเมื่อย
ครับ
ค่ะ
กินน้ำสูบยาเด้อไอ้บุญมี
สูบยา เออนี่ให้เสือกเด้อ
ฉันหาแตงมาให้เรียบร้อยอยากกินน้ำแดงน้ำเปล่า ธูปเทียนก็ถวายเรียบร้อยเด้อปู่ให้มีโชคมีลาภแน่ห้าก่อนนั่นโอ้ยบ่มีโชคบ่มีอัน ลาภนำเขาสองศูนย์แปดก็บ่ได้เอา
แม่น
คันว่าลืม
สูบแล้วก็จะได้กินน้ำแดงน้ำนี่เนาะ
ค่ะ
งวดนี้จะบ่ลืมหรอกงวดนี้
ถืกหน่อยเฮ็ดตามหน่อยถืกหลายก็เฮ็ดตามหลายเด้อปู่บุญมี โอ้เลยงามอยู่เลย
มันให้เอิ้นอ้ายคนนี้
ให้เอิ้นอ้ายบ่
อือ
เอาบ่
มันให้เอิ้นอ้ายคนนี้ดิ
เอาให้เอิ้นอ้ายบ่บ่ให้เอิ้นปู่บ่
เออ
โอ้พี่น้องเอิ้น
ทั้งปู่ทั้งอ้ายนะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่อยากเข้า
เอิ้นผิด โอ้เพิ่นบ่อยากเข้า
เออ
เพิ่นมักกับผู้สาวสวยๆ เพิ่นมักคนสวย
เอาที่แม่แจ่มความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย ที่คุณแม่ฝันน่ะแหม
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าโอ้คือไปมาสิก็ยังเป็นวัดนี่แต่วัดนี่ค่ะ
ค่ะ
มาเขาเจ้าสิมางานศพ เดี๋ยวไปเพิ่นเห็นอันลานตม
ค่ะ
เห็นแต่ศาลเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่า เดี๋ยวเบิ่งบ่มีบ่มีคนอื่นมีแต่คนบ้านอื่นนะ
ค่ะ
เราก็เลยว่า เขาเจ้าบ่ไปเบิ่งกันขอเด็กบ่สั่นก็เว้าอยู่
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเขาก็บ่กล้ามาผู้เดียวเด้ตื่นขึ้นมาเขาฝันน่ะเขาก็ เขาฝันตัวนี้เขาว่าเขาว่ามันข่อยมาขออีดี
บ่บอก
ย่างผ่าน
ฝันก็จังเรื่องจริงนี่วะครับ
ย่างผ่านมาก็เดี๋ยวเห็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เห็นศาลเพิ่นเห็นหยังเห็นเสียขาเห็นหยัง
อืมน้อยนักได้คนสิฝันเห็นเอาบ่แม่น
เอ้าข่อยฝันแล้วมึงเจ้าคือมาบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืมข่อยบ่นึกบ่นึกมาฝันได้ว่าสิได้มามาเจ้าของฝัน
เป็นความบังเอิญแท้ครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเขาเจ้าก็บ่ค่อยมาเนาะ
ค่ะ มีคนซาคนลือว่าจังไดแน่แม่นอ้ายบุญมีเฮานี่
ไปจ้ะ อืมเพิ่นให้
จากที่แม่ได้ยินแม่ค่ะ
โอ้ยเพิ่นให้หลายเด้
ค่ะ
คนทำบุญนะเพิ่นว่าซั่นนายกก็เลยน้อยหน่อยห้าล้านพุ่น
ครับ อืม
นายกว่านะบ่เกลือแม่
ครับ
นายกเก่าบ่
นายกเก่าน่ะยายตุ้ยน่ะ
อืม
จังหลายเจ๊หนิงแม่ผู้นั้นผู้นี้ได้หลายตัว
ค่ะ ซาฟังฟังอันที่หนูนับที่เขาเจ้าเว้าใส่หูมาแต่ว่าบางเทื่อก็บ่ได้ออกเนาะบ่ต่ำกว่าอันใหม่เป็นสิบยี่สิบล้านบ่ได้เขาเว้า
หลายหลายหลาย
ผู้ละอย่างต่ำกับ
จนพวกโกสมเฮียงก็จะมาหมดตัวมันดัง
ตอนที่หนูมาแตะกอนนะเขาเจ้าแบบเอากองยาวกองหยังมาหมอหลอกหมอลำมาโอ้
อืม
ยเขาเจ้าถืออีหลีช่วงนั้น
เขาเจ้าถือเขาเจ้าก็มารับให้ฟังเนาะเจ้าก็สิมา
ค่ะ
แก้บนเนาะครับเนาะ
แก้บนแก้หยัง
เพิ่นก็
อืม
ขออธิษฐานเอาถ้าโชคดีก็จะเอาหมอลำ
พี่น้อง
ว่าจะบ่ได้มาได้ฝันเกตต่างกันมาพอดี
ครับ
ซ้ำบ่แม่นเพิ่นอยากให้เฮาเป็นสะพานบุญบ่เนาะแม่เนาะ
อยาก
นะคะท่านผู้ชม
ได้ทำบุญนำกัน
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิให้ซองเธอเห็นนะคะ ในจอมปลวกของอ้ายบุญมีนะคะ
ยังเห็นอยู่ว่าท่านในรูปได้น่ะ
ครับ
สิบสี่กับเจ็ดห้าสามกับมงคล
แม่นบ่แม่
อืมสาม
เลี้ยงกันงามๆผมว่า
มันตัวเดียวกันกลับไปกลับมา
ต้องอธิษฐานเอา
สามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสาม
บางคนค่ะอยากได้เลขนี่คือให้อธิษฐานเอาพี่น้องนะคะ
ที่การตัว
เนาะ
ลูกสร้างลูกมามาขอเนาะขออธิษฐานกันแล้ว
เลขถูกเพิ่นก็ให้ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะสามเจ็ดศูนย์
ท่านว่าจากว่ามันมาลูกสร้างลูกมาตั้งแต่
เนาะ
ลูกสร้างลูกมาที่เหลือกินลูกกินหลาน
ค่ะ ค่ะ เป็นลูกหลานเนาะค่ะเนาะมาขอโชคลาภนำได้แฟนคลับแฟนช่องก็ให้มีโชคนำพี่น้อง
มาหาก่อนนี่ก็เจ้าวุ่นวายกัน
หลุดไปยัง
หลายคน
คนหลายโพดบ่
ทั้งเราก็มีทั้งเมียเพิ่นมามักเราเด้ทั้งเพิ่นคน
คนกินเหล้าเมายา
ทายหยังก็มีหลาย
บ่
นี่แก่จนมาใหญ่ไปเพิ่น
คันมาอั่นคันมาเงียบๆจั่งซี้ก็สิไคๆแหน่เดะ
ไอ้คนก็ก็ เพิ่นก็สิปวดหัวคือกันนะเนาะ
มันก็คือมีสมาธิหั้นแหม
เพิ่นก็สิปวดหัวคือกัน
ค่ะ
ผู้นั้นเว้าขึ้นผู้นี้เว้าลง
ค่ะ โอ้แต่ว่าหนูเลี้ยว
งามอยู่เด้
หนูเลี้ยวไปอยู่ในจอมปลวกสูงๆหนูเห็นเลขสามเดี๋ยวนี้
อืม นั่นเดี๋ยวสามยังยังขนาดอยู่กลางเลยเนี่ย
อยู่เทิงเทิง อยู่เทิงคุณไหมอยู่เทิงคุณไหม
สามห้าเจ็ด เออ
เลขสามมันเกิงอยู่อยู่เทิงคุณ เนาะ
เพิ่นให้เมื่อน่ะอยู่เพิ่นนี่เจ้า
อย่าคือสามหาแม่ทั้งเทิงนะคือสามเจ็ดบ่
คนปวก
สามหาเจ็ด เลี้ยวไปเลี้ยวมา
สามห้าเจ็ดเจ็ดห้าสาม
เนี่ย เลี้ยวไปทั้งเทิงอันจอมปลวกน่ะเห็นเป็นตัวนั่นเลย
จอมจอมเพิ่นนี่บ่เฮาเพิ่นเพิ่น
จอมเทิงพู้นแหล้ว อันมองนั่นเฮาเบิ่งไปแล้วแหม่หนูมาเล็งอันมองนี่ก็จะคือว่าเห็นแหมสามหาเจ็ดตัวเก่าหั่นน่ะ
เพิ่นให้ตัวเดียวกันอยู่ครับน้องมัน
ตัวเดียวกันแม่เจ้าสิไปเบิ่งไสก็ตาม
ทั้งเทิง ทั้งเทิงเห็นไหมคะ
เออตัวพุ่นตัวพุ่น
แม่น นั่นล่ะ
เจ้าก็ไปรูปอีกใช่ไหมก็สิบ่คือกันบ่
บ่รูปแล้วหนูมาเท่าใดหนูบ่เคยรูปแต่ว่าเห็นจังซี่เลยหนูหนูบ่ขอรูปเพิ่นจักเทื่อหนูขอส่องเอา
มันเห็นน่ะติ ก็รูปนานาปึกหนานะ
บ่
เออ
หนูว่าคันรูปหนูบ่เห็นอันหนูของหนูหั่น
บ่
แม่น
นาทีไปนาทีมัน
อธิษฐานเอาเลยนั่นแหม
อธิษฐานเพิ่นจะขึ้นให้เลย
ค่ะ
เอาลงไป
สามหาแน่นอนเนี่ย
สามห้า
สามหา
มันมันจะสามขึ้นต้นน่ะดิ
เดี๋ยวเด้อ
สามห้า หลักเก็ตเก็ตเป็นคือตัวเอลนี่ดิ
ครับ
แม่นบ่แม่
เพิ่นขีดให้คักเนาะ
จักคุณเด้อ
เออมันเก็ตเป็น
ครับเนาะ
พี่จอมปลวกน้อยก็เป็นสามหาเจ็ดเลี้ยวไปแล้ว
สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่นะ
อยู่ปลาย
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
หนึ่งสี่งามงามสามห้าเจ็ดงามคือกัน
ท่านผู้ชมที่อยู่ เบิ่งคลิปอยู่ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอกับอ้ายบุญมีเด้อครับเด้อ เห็นตัวเดียวกันบ่เนาะครับเนาะ
สามห้าเจ็ด
แม่ไหนเห็นสามห้าเจ็ดนะครับ
ถูกบ่ใหม่สามอันบ่แม่นเลขสามมาอีหลีบ่บ่แม่
บุญ บุญธรรมกับสามห้าเจ็ดนะครับเลขทูป สามเจ็ดศูนย์นะครับเลขทูป
พี่น้อง เลขทูปก็มาตรงกันเลขทูปนั่นสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
บ่แม่นสามหาเจ็ดเด้อ
ครับ
ฮะ
สามเจ็ดศูนย์น่ะนะเพิ่นเขียนแล้ว
สามเจ็ดศูนย์เลขถูก
แม่ไหนเห็นข้างล่างสองตัวสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่น
หนึ่งสี่งามงาม
ค่ะ
สามห้าเจ็ดก็งาม
เอาพี่น้องซ่องเอานะคะมื้อนี้ก็มีโอกาสมาขอแล้วเป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ทองสุดท้ายแล้วมืออื่นก็สิบหาเนาะ
มื้ออื่นวันที่สิบห้าเด้เพื่อจะได้ไปจับไปจองลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ยังมาล่ะ
จักแล้วไปซองเอาเด้อพี่น้อง
ยังอยู่ดอกสิบสี่
เนาะ บ่แน่เด้
มันอาจจะเหลือไว้ให้อยู่เนาะครับเนาะ
เนี่ยไปให้ตัวยังจะได้
โอ้ไก่ตีมันไม่ตัวตรงงาม
เงินกระเด็นใกล้ตีแล้วนี่แหละ
ครับ
มันสร้างความ
ไอ้บุญมีก็มาไก่ตีที่กันตัวนี้
สร้างนี่มา ที่เด่นแค่นี้
นี่แหละตัวเลขของคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สามเจ็ดศูนย์ นั่น
ซื้อไว้แล้วบ่แม่ตัวนี้ให้ย่างจังได
บ่แล้วมันฝันเมื่อคืนเนาะบ่ทันได้จักเลขอยู่เจ้าส่วนมากก็บ่มา
ค่ะ ผู้ใดชวนมา
มันบ่มี ก็จักบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้จักคน
น้ำอยู่หันล่ะ บอกอ๋อเขาเจ้าชวนบ่ได้มา
ก็ยังว่ามาอือ มางานศพเพิ่น
ค่ะ
สิมาอั่นน่ะ ส่งสการเพิ่นน่ะมา
ค่ะ
มาผ่านมาห้วยลานตมตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
ก็ฮู้ว่าทางนี้นะ ก็คงซื้อเดือบอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาไปบ่บ่เขาไปแล้วบ่มีบ้านเจ้าของ
ไม่ไหนย่านเนาะ <laughs> บ่
บ่มีบ้านเจ้าของเนาะ
คน
กะกะ
คนบ้านเจ้าของมีจักคนบ่ครับ
กัน บ่มีจักคนมัน
คันสีอันนั้นสีเย็นๆอยู่ได้บ่มีคนแรกๆนี่คนแตกตึมตึมมากคู่มือเห็นคนคู่มือตอนนั้น
บัด บัดนี้มื้อนี้บัน ถ้ามาหาตัวเหตุต่างกับไอ้บุญธรรม
ค่ะ เห็นว่าแม่ฝันพี่น้องพอดีแอดก็อยากมาพอดีนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้โอกาส
อืม อืม
พาพี่พาน้องมาส่องตัวเลขพร้อมนะคะ แล้วก็มาเบิ่งเลขธูปที่คุณแม่จุดพร้อม
มาเพิ่นบอกงามอยู่เด้อ ถ้าบุญมีก็ซื้อน้ำเพิ่นตัวไอ้บุญมีเราบอกเนาะ
ครับบ่ลืมเด้อบัตรเนี่ย
สามห้าเจ็ดอย่าลืมเด้อ
ผมจะบ่ลืมดอกสามห้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
อย่าลืมเป็นเด็ดขาด
ครับ
แล้วเพิ่นให้งามปานนี้ละบ่ซื้อละ
ค่ะ
ครับ
แต่ดวงเฮานั่นล่ะ ให้มีดวงมีโชคเด้อ
อ่ะบัตรนี้เฮาก็กราบลาเพิ่นได้บัตรนี้เนาะครับเนาะเพิ่นให้แล้วกราบลาฝนก็จะตก
ฝนก็สิตกเลยมันมีแบบนี้
กราบลาเด้อปู่เอ้ย
อืม
ให้โชคๆมันๆเด้องวดนี้
สูงมันมัน บ่ได้กินในท่าน
ครับ